ครับแล้วก็ค่ำมืดแล้วนะครับเราก็เก็บเครื่องเก็บของก่อนนะครับเอฟ
ถ้าแล้ว ส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเวลา
ซี
ทำงานก็จะไม่ได้อ่านอะไรเนาะเช้า นะสำหรับ จะถือจอไว้กับแอดมิน สีก็ เข้ามาก็ได้ดูคลิปนี้ สารา
เพื่อนกินของก่อน
ขอบคุณครับผมคุณพี่จำลองนะทุกคนน่ารักมากช่วยกันสร้างขอบคุณครับ
เรื่อง ไม่รู้
สวัสดีแอดเสือนะจากคุณเมรีสวัสดีครับ คุณธนวันนะหัวใจนะคุณมาสุขหัวใจนะขอบคุณครับ คุณสมบุญญา เอฟ ซี ที พีสวัสดีจ้าน้องสวัสดีครับ
อยู่กับบ้านบ่
นะน้องมิ่งชัดเจดีขอบคุณครับ นะสวัสดีน้องเสือขอบคุณครับหัวใจพลังบวกนะจากคุณอาตีพี่สมบุญญานะพี่บรรจงสวัสดีครับผมนะยายอ้อยสวัสดีครับคุณจำปีหัวใจพลังบวกนะขอบคุณ ครับ มา ถือว่าเดินหน้าไวครับในช่วงนี้ เปิดพรุ่งนี้ครัวเสร็จแล้วนะ คุณทวีศักดิ์ขอบคุณครับผมขอบคุณนะพี่ไพบูลย์ ชัยสิรินะชัยศรีนะสวัสดีครับ คุณ ไพบูลย์วีศักดิ์จำปี ริ กดไลค์ อย่างที่จะบอกว่า ไม่อย่างน้อยเป็นที่รัก ที่มี อัญชลีนิดอัญชลีสวัสดีครับ นะมี เอฟ ซี นะที่ดูคลิปในช่องมันโอมนะแซวมาเอ๊ะทำไมวันนี้เสียงแอดมินเปลี่ยนไปนะฮะมีการหยอกมีการแซวกันนะครับ เอฟ ซี ก็น่ารักมากเลยนะฮะ ดูช่องมันโอมปุ๊บก็กระโดดมาดูช่องเสือพาไป ต่อนะฮะน่ารักมากเลยเสือเข้าไปเห็นในคอมเมนต์แล้วนะ ก็พยายามกดหัวใจให้กับทุกๆคอมเมนต์นะฮะที่ นะเอ่ยชมมานะครับผมนะเราก็ดีใจเนาะนะคนเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่านะได้รับคำชมเนี่ยนะฮะเราก็จะรู้สึกดีนะมันก็มีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจนะฮะที่มากกว่านั้นคือเราได้ นะ ค่าตอบแทนนะเป็นรายได้นะจากค่าโฆษณาเนาะนะครับผม ขอบคุณคุณ กัญญาครับผมนะน้องพรเทพสวัสดีพี่แอสเสือสวัสดีครับผมพี่วานีสวัสดีครับ ขอบคุณคุณวิไลนะฮะขอบคุณคุณน้ำนิ่งนะครับผมขอบคุณครับ
เสือ เสือ
ครับ ขึ้นแล้วจะไปต้องไหน ขึ้นได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ว่า
อุ่นนกเจนว่ะ
เขากระแดงให้ปลากิน
อืมโอ้โหไม่ไม่ทางเลย
โอ้ โอ้ยตกใจหมด โอ้ นึกว่าไม่มีคนเดิน
เป็นแนวเดิน
เออดังไฟย่างปลาแล้วสิ
บริเวณครัว ใหม่
เอา
ป๊าด
เพื่อเลย
จะทุ่มหนึ่งแล้วยังบ่ได้นึ่งข้าวอยู่
เพื่อเลย หาข้าวกินเพื่อกระโดด
สวัสดี
เออ
เขาขึ้นว่าเราได้กินข้าวไหวอยู่มัน
เขาอิ่มแล้วดิเขาอิ่มแล้ว
อืม
ถ้าไม่อันถ้านั้นไม่ลงมาน่ะไม่ได้กิน
เออ
เอาก็ข่อยเคยบอกอยู่
เอาแล้
เจ้า
ว
อืม
ก็ได้
ช็อตเด็ด
เฝ้ากินเฝ้าหนี
อืม
เฝ้ากินเฝ้านี้
เออ
ช็อตเด็ด
เฝ้ากินเฝ้านี้
โดนหัวโป๊ก
อะไร
นุนี่คืออะไร
หนูนี้
หยิบ
นี่หนู
โอ้กำลังจะก่อไฟครับสิ
อะไร
ก่อไฟย่างปลาใหญ่
ติดอยู่บ่ลุงวาง
นะ
เป็นตาติดอยู่บ่
ไม่
เป็นตาได้เลียอยู่บ่
ใจ โอ้จังเดียว
เท่าไหร่บ่
มันก็
สุภาพเดือไหลบ่เนี่ยนะ
คนดังตัวนี้เนาะ
คนดัง
เออ
โอ
อะไร
ธรรมดาบ่
้
อืม
ปาดโธ่คนดังอยู่นี่เนาะ
โอ้ยหักฟืนแล้ว
โอ้เบิ่งครับเอฟ ซี นี่
มาเบิ่งเด้อพี่น้องคนดัง
โอ้คนดังว้าว
บ่ได้ต่อ
เอ้า โอ้
เออ
เอ็ดเอ็ดเสียวแท้ เอากันไม่หันไป
เออ โอ้
หันกันล้างถ้วยดีกว่า
เอา
เสียง
คนดังกว่านี้เนาะ
ติดบ่เอา
โอ้ดอกไม้นี่
หืม
บ่เอา
ก็สวยใช่บัดนี้
โอ้ยบ่ติดมันก็บ่ได้เมียท่านแล้ว
โอ้ อ่าพูดนะ
มั่นใจมันบ่
โอ้ มั่นใจมั่นใจคุณลุกแล้วโอ้อ่า จะไปใส
โอ้ยปีใบโอ้ยทางยายทำมาโวยปีใบหมอ
โอ้
อีหยัง
โวยปีใบหนึ่งสองสาม
โอ้เอสอันนี้เนาะเอามาตั้งเนาะ
อีหยังอีหยัง
กันเบิ้งกันเบิ้งมาเฮา
แจ๋วแท้
อีหยัง
มาส่งผู้บ่าวสันเด้ออันนี้นุนี่
แจ๋วแท้
เออมันติดแล้วอย่าไป
นี่
เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งแน่
หาซูนมานะ
ย่าถ่าย
อยาก
อืม
ตรงนี้สบายจ้า
อยากดัง
อยากมีส่วน
หืม
อันนี้ก็อยากดัง
ร่วม
ตอนนู้นมีเมนูเด็ดนะ
เห็น
อยากมีส่วนร่วมอยากเป็นคนดัง
เห็นเห็นเจ้าบ้านเห็นเจ้าว่าข่อยคนดังเพิ่นก็อยาก
เออ
อยากเป็น
ดังนำ
โอ้
เออ
บ่าวนุอยากเป็นคนดังนี่หว่า
ไม่ย่า
เออ
บ่แม่นบ่แม่นเสื้อม่วง
ย่าอาชี
เออเออย่าซีอยากเป็น
แหม
ย่าอาชีอยากเป็นคนดัง
คนดัง
อ๋อดังเลยย่าดังเลยค่ะ
ดังแล้ว
จ้า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดังด้วยได้ไหมคะ
มาแม่
เออหนูอยากเป็นคนดังค่ะ
อืม อ่าบัดนี้คนดังเยอะแถบบัดนี้
ดังเลย โอ้ เห็นแต่คนดังบัด
อืม
เออดัง
เบิ่งเอาไปเอามาสิดับของข่อยบาดเดี๋ยวนี้
เออ
อยากเป็นแต่คนดังน้ำลายบาดเดี๋ยวนี้นะ
เออ
บัดบัดเดี๋ยวนี้ป่ะ
เออ
มันดับก็ว่าข่อยดังไฟบ่ติดบาดเดี๋ยวนี้
เออ
เออ
เบิ่งเบิ่งยับออก
เอาบาดนี้ จะได้กินบ่เนาะบาดนี้
อย่าไปต่อยอย่าไปต่อยเสียวทานใส่นี่
เอาจะได้กินบ่เนาะบาดนี้
เออเออเออ
มีแต่คนดัง
เอาเสียวออกเห็นหยัง
เอา
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาบอกอย่าไปต่อยอย่าไปต่อย
เออ
แต่ไม่ได้ไม่ไม่เอาขึ้นมาใช้
ฟังบอก
เออ
ไม่รู้อยู่ไหน
อย่าไปต่อยอย่าไปต่อยแล้วมันคือหยังล่ะ
เออ
ในถุงยาง
พอแล้วพอแล้วใส่ทาน
เออโอ้ใส่ให้
เอาแล้ว
ไม่ใช่อยู่นี่บ่
หมดเลยไปเอา
เออห่านเป็นคนดังแล้วไง
เออ
อ่า
ฮะ
เอาเอาเอาทานที่ถูก
ว่า เจ้าจะขึ้นไปล้างนู่นบ่
อ่าติดแล้วคนคนดัง
สาวจะเป็นคนดัง
โอ้ย รอกินปลา
มาทานบ่ลุงว่าง
นะครับ
อ้
โอ้มาตร
ร้านมา
าวมีคนดังบัดนี้
ฐานแล้วเหรอ คนดังแบบมาตรฐาน
ลงไหมลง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 
สวัสดีน้องโจนะคะคุณทิตพงศ์สวัสดีค่ะ
อืม เออมีแต่คนดัง
ไม่ใช่ดังนะมีแต่คนดำ
เออ
เดี๋ยวนะ
มีแต่คนดัง
แผนกหมักหมักเสร็จแล้วก็เหลือเหลือรอย่างนะ
อื
อืม
ม อุ้ยคุณเสวยสวัสดีค่ะคุณเสวย
แต่มีบางคน
เออเออ
แต่มีบางคน
ฮะ
อดกินนะฮะ
เราจะมาป่วนครัวนะครับตอนนี้
ไม่เรามีขนมจีน
ไม่เขาหมายถึงว่าคอหมูย่างไง
อ๋อคอหมูย่างเออไม่เป็นไร
สร้างเนาะโอ้มาสร้างมีคนเดียวเนาะ
เราก็เอาลูกชิ้นมาย่างสิแม่
ลูกชิ้นเจอะนะ
ผู้ช่วยสร้างเลี้ยง
เออโอ้โห
อ๋อ
สร้าง
สั่งลูกชิ้นมา
เอา
โดดไปโดด
ตั้งเยอะ
ย่างปลายายสมอนน่ะไปไหนแล้วล่ะ
มานะฮะขอบคุณครับ
กลับไปแล้วบ่
นะ
ฮะ
กลับไปแล้วว่ายายสมอน
ยาย
โมโหแล้ว
ยายมากดให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณคุณยายบุษบาครับผมนะคุณคอนผมขอบคุณครับคุณใจพลังบวกจากที่
อ๋อเอาปลามาตั้งสองถุงอ่ะ
ป้าลูกฉบับ
สวัสดี
เออ
นี้
โอ้คนดังเนาะป้า
แอนยิ้มแรงแอนน่ะยิ้มแรง
โจ๊ก Channel
อะไร
โอ้มีแต่คนดังฮะสิ
แรงกว่าย่าอีก
ป้าแดง
เออดังทึบเลย
เอาเลยนะ โน่น
นะ
มากเลย
คนดังไฟแรงไง
ดังแรงดังแรง
ทางนี้ก็กำลังทอดหมูนะฮะ
กล้องเจ้าของนี่ก็ได้โอ้ยดีเยอะแยะบอดเบิ่งแน่
โอ้ ดูสิคอยดังไฟดูแรงไหมน่ะ
พี่เยอะแยะบ่นี่
อืม
เห็นไหมน่ะ
ครับผม
พ่อกันแน่จ้ะ
โอ้
ยังมาให้กันแน่
มีแต่ นี่คนล้างอยู่ตรงนี้
คุณแม่จินตนา คุณนายสวนผักไปไหน
กัมพูเชีย
อ๋อ อยู่กัมพูชาเลยเหรอ
เดี๋ยวแถวแถวกัมพูเชีย
อ๋อ
ต้องลงต้องลง
ฟองลม
ช่องลม
มีมีเตี้ยมันยังปวด
เอาเอาเอาคือซูบเอง
ทองได้หรอทองได้นะ
ตัวมือเปียกกันเนี่ย
นู่เว้ยหนูเออโอ้ยเฮ้ยก็หนุ่มนี่ก็รู้ทองได้นะ
เสื้อมือเสียพี่เสือเปียกนะเมื่อกี้
กล้องทุกกล้องนะโซมไปที่ไหน
ฮะ
ซูมไปที่ไหน
ซูมไปที่ตูดเลยช่าง
ดูมัน
ไม่รู้อันนี้ก็ถามช่องมันโอม
อุ้ย
ขอบคุณคุณนะกิตณพัฒน์นะฮะสวัสดีครับผม คุณเพชรสมรสวัสดีครับผม
บ้ามืดขึ้นนี่แล้ว บ้ามืด
คุณกิมมี่สวัสดีครับผมนะฮะ
ต้องต้องมันต้องมันอมลงก่อนครับลงก่อน
ทางนี้ ทางนี้กี่โมงนะ ทางนี้สิบแปดห้าหนึ่งทางอเมริกาก็
ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรเราจะปวดทุกช่องเลยนะครับ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ ประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะนะทางอเมริกานะเจ็ดโมงเช้านะครับ
ช่องพีแอนแฟมิลี่ก็ลงก่อนครับลงก่อนครับ
เฮ้ ย
คนดูตั้งสามสิบ
พี่ยุพานะสวัสดีครับผมขอบคุณ
แล้วของเจ้าของเจ้า
สามสิบพัน
โอ้โหตั้งร้อยหกสิบ
ของใครของมันหนู
ของมันของมัน
โอ้ ทำไมพูดแบบนี้เราต้องไปเคลียร์แล้วครับ
โอ้ ยาชีพูดกับลูกชายแบบนี้เลยนะพี่น้อง
เมื่อกี้ยาที่พูดอะไรนะครับเมื่อกี้
โอ้
ให้พูดให้พูดว่าลูกคุณลูก
ครับ
พูดพูดพูดเออเดี๋ยวเชิญเชิญเดี๋ยวค่อยไป
ปรูนปรูน
มันแล้วกับ
ใส่เอง
เอฟซี
ลูกเนาะ
พี่เกมมี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วยคอย
เอฟซีได้ยินไหมครับเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเราเอาเอาส่งขึ้นไปอยู่ไปตักมาก่อน
ยก เออเออเดี๋ยวคอยไปตามเจ้า
ว่าได้แต่คุณลูก
โอเค
โอ้ยมันก็บอกคือแล้วคุณลูก
คุณละอองจันทร์กดให้แล้วขอบคุณครับนะ
คุณมัน
ห้องครัวคุณนายสวนผักใกล้จะเสร็จแล้วใช่ครับผมพรุ่งนี้น่าจะเสร็จครับ
รุ่นรุ่น
อืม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 อย่าพี่เสืออย่าพูดอย่างนั้น
อ้าวมาแล้วนะคะพรุ่งนี้เสร็จเลยเหรอ
เสือ เสือเสือ เสือเสือโอ้โห
พี่เสืออย่าพูดอย่างนั้น
ดูเบานู่น
โอ้
เขาบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จ
ไปดาออยเลยเฮเลย เอาไปได้ชัดเรื่องการเลย
ค่ะอยู่กับสมอ
เอา
ตักตักที่โค้ด พี่น้องคอย
โอ้โห ช่องบามือกระโดดไปช่องแอนแฟมิลี่เด้อ
เฮ้ย
ช่องยายมีโฆษณาหรือเปล่
อืม
หาทำ
า เข้ามาดูด้วยนะคะ
นี่ไงไปคนหนึ่งแล้วไง
อุ้ยพี่คิมมี่มา สวัสดีค่ะพี่สาวคนสวย
คุณอุปมาสวัสดีครับผมนะน้องที่นี่กระโดดมาให้แล้วนะขอบคุณคุณ
พี่คิมมี่นะคะพี่คิมมี่กระโดดไปกดไลค์ทุกคนเลยนะคะน่ารักมาก
ศรีนะ คุณ สมศรีถามว่ากินข้าวกันหรือยังนะขอบคุณนะครับ
เราก็จะล้าง
โอ้ช่องบ่าวมืดกระโดดมา
กำลังแล้ว
จาน
ช่องนี้
นะฮะ
เป็น
บ้างเด้อนั่นน่ะ
ตอนนี้ก็
ฝ่าย
กำลังดังไฟ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
นะครับแล้วก็มีเมนูเด็ดนะ
เอาแล้วช่องใครอยู่ข้างหลัง
คอหมูย่าง
ฮะ
นี่ร่มเลย
นะ คอหมูย่างนะ
เก็บภาพหมดแหละ ไปดูสิ
คุณอุดมพรสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
อุ้ย ยาชีก็มีหลายอันเลย
แอดทานตะวันสวัสดีครับ
พี่โล
ของไผ่อะน่ะ
ผมขอบคุณครับ
ป้าที่บ้านหรือวาง
เอาเหรอ
ตอนนี้ใส่ช่องลมแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ทานตะวันเข้ามาแล้วนะ คุณพี่
ผมก็จะมา
ตอนนี้ช่างใหญ่
จำนง
กวนช่อง
ก็
สวัสดีครับผม
นี้นะครับ
ขอใส่ช่องลม
พูด
ที่
แล้วนะคะ
พูดอะไรกับผมไม่รู้เนี่ย
อเมริกาตอนนี้
สวัสดีค่ะ ลงมัน
ตอนนี้ สาม
อย่าให้พูดว่าคุณลูกนะ
ห้าสิบสอง โอ้ตีสามห้าสองเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว
สี่เหรอ
ใครใครที่ไหนต่างประเทศบอก
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
บอกว่าทายหน้าทายกล้องหลังใช่ไหมที่กล้องหน้า
แปดห่างกันสิบสามชั่วโมงนะฮะ
โบ
คุณเทเรซ่าอยู่รัฐอะไรเนาะ
นั่นเลยเครื่องมัน
นะฮะ ขอบคุณนะครับ
โบ
นะพีเจมินิชาแนลทักทายนะตีเดินลงมาขอบคุณคุณต้นหอมสิงห์บุรีครับผมขอบคุณนะครับ
ไปเอาของเลยใครตีสาม
ทุกท่านนะฮะทั้ง สี่ร้อยท่านช่องมนโอมชาแนลนะฮะตอนนี้ก็ร้อยหกสิบท่านช่อง
สี่ ไป
เสื้อผ้าป้ายนะครับผม เสื้อโฮปายเฮยโอ้ยเนื้อบานเสื้อบานโฮเต้
เต็มเต็มมันหบเดบอมเดนเดนหบเลยเด็กที่อ่างซ้าย
เออ ก็เมื่อแต่อมพลรุดก้าร้อยเสื้อบานโฮปเนาะ
เออได้เราได้เราโรยตอนน้ำไปบ้านหบตอนตรง
มีแต่คนอังกฤษเนาะ
ได้บ้านทุ่มหรือบ้านโป่ง
ภาษาอังกฤษมาแล้วมาช้าฟังออกก่อน ภาษาอังกฤษก็มา
แต่ละมึงตึ๊บ
ภาษาอังกฤษมาถึงยังสวัสดีค่ะ
บอกบอกอมพลมารุดก้ากับมาบานโฮเต้เรียนนะตะพัดเนาะ
ปูนทุ่มกับโฮบเตอร์ปรำทุ่มกับโฮบ
เออ นี่
ก็กินได้กินได้ กินได้อมอมพลไรเนี่ยเธอเธอบาโรยบะโฮบายเต้
แปลด้วยไอ้ทานตะวันบอก
เอ๊ะบาทนี่ ก็เลยดิ
ทานข้าว
เอฟ ซี ถามว่าทานข้าวหรือยังบอกว่ายังครับถ้าช่างใหญ่ไม่เสร็จงานนะเราก็ไม่ได้ทานข้าวเหมือนกันครับผม
บอก อื
ภาษาภาษาไม่ลงมา
ม
ไม่เหมือนผมครับไม่เหมือนผม
ก็ไม่ได้ทานข้าว
อยู่แคลิฟอร์เนียอ๋ออยู่รัฐเดียวกับ
ไม่เหมือนผมหรอกผมรีบกินรีบหนี
น้อง
อ๋อ
แต่ไม่ใช่น้อง
ใช่คะ
ลูกสาวนะฮะที่ไปเรียนเลยนะก็อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนกันครับผม ขอบคุณนะครับ รู้แต่คำว่าตึกตึกตึก
โอ้ ร้อน
อย่าอย่าเพิ่งเทนะ
นี่ยังไม่ล้างหม้อเลย
พระตึก
เอาไปเทเอาน้ำมาก่อนย่า
พระตึกดื่มน้ำ
อืม
โอบายทานข้าว
ย่างอะไรเหรอ
มูตึกอาบน้ำ
เกมเว็บบอกว่าถ้าทำไม่เสร็จก็ไม่ต้องกินข้าวกันใช่ไหม
ผมรู้
โอ้ใครบอกใครบอก
ใช่แล้ว
ยังก็ไม่ลงมา
คุยระเวยกับโฮบให้หน่อยเออ
ย่าเก็บเก็บไอ้นี่ไปได้ไหม
ร่างจุ๊บหน่อย
เก็บไปไหนไปโน่น นี่ปินโตเนี่ย
คุยกันสนุกดีนะแอนกับแอนนะฮะขอบคุณนะครับสนุกกันสองคนครับ
ได้
จ้ะ
ช่องไหน
คุณสี
ก็กัน
ออกออกไป
เพน
สองคน
เลยนะครับออก
เราก็คแมอยู่สตึกจ้า
ออก ออกจากไลฟ์ไปเลยครับ
หม้อยังไม่ล้างเลยก็
ออกจากไลฟ์ไปเลยนะครับ
ต้องล้างมาก่อนเลยเหรอ
คุณนิตยาสวัสดีครับผม
ไอ้คนยิงหน่อยด้วยมาไล่เลยจ้องคอยออก
เพียงฟ้าแสงไกลนะทักทายนะคุณพี่กันนะแล้วก็ฝาก
ออกเลยครับ ออกไปอยู่กับช่องบักบุ้งเลยครับ
นะไปชมคลิปกันด้วย
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
มือ มือแจงจะห้อยนี่
ครับในก็ทุกคนเขาก็ไลฟ์สดอยู่นะครับเอฟ
ได้แล้วเราสิบแปดคน
ซี
ลงแม่คุณจะออกแม่คุณเจ้าส่องมันโอม
อ่ะ เมื่อวานก็ถ่ายคลิป
พี่
คนยังหลาย
นะครับ
ยงสวัสดีค่ะพี่ยง
ขอบคุณมากครับ